สวัสดีครับทุกคน วันนี้ กลับมาเยือนถิ่นเก่าครับผม กลับมาเที่ยวที่ เมืองที่เคยทำงานอยู่นะครับ ก็ มา วันนี้จะมาตามล่าหา หาของขวัญไปเซอร์ไพรส์กับสาวนุ้ยนะครับผม หลังจากที่อยู่ด้วยกันมาตั้ง ยี่สิบ สี่ปีนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ผูกพันรักมากนะครับ แล้วก็เราจะมาตามล่าหาของขวัญเซอร์ไพรส์วัน วันครบรอบ ครบรอบแต่งงานนะครับผม เดี๋ยวเราไป เดินดูด้วยกันนะครับผม นี้ ขอพูดภาษา ภาษาไทยครับภาษากลางนะครับผม อาจจะลิ้นพันกันหน่อยนะครับผม ก็ตามมาด้วยกันครับผม สวัสดีครับ แปลงมาก เปลี่ยนแปลงก็เยอะเหมือนกันนะครับผม เมื่อก่อนนี้ตึกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ตอนเช้าครับผมอากาศเย็นๆครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูที่ตลาดกันครับผม ยังเช้าอยู่ครับ คนไม่เยอะเมืองนี้คนเยอะครับกิมแฮ อยู่เขตภาคใต้ครับผม ภาคใต้เกือบสุดแล้วครับผม ลงไปอีกหน่อยก็ปูซานแล้วครับผม ครับเมือง ยังครับยังร้านค้ายังไม่เปิดครับผม ตอนนี้เมืองนี้เป็นเมืองแบบ ต่างชาติเยอะมากครับผม คนไทยก็เยอะต่างชาติก็เยอะครับผม ครับ เมื่อก่อน บ่าวเพชรก็อยู่แถวนี้ครับผมทำงานอยู่แถวๆนี้แล้วก็ เลาะอยู่แถวนี้แล้วก็ย้ายงานไปอยู่ที่ ที่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วครับผม ครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ได้แล้วครับ โทรศัพท์ครับผม ของขวัญเซอร์ไพรส์ ให้กับสาวนุ้ยครับผม เดี๋ยว แต่เรากลับไปที่บ้านแล้วไปห่อกันครับผม ราคาก็ นี่ครับผมสาม Pro Max ครับผม ของขวัญ วันครบรอบแต่งงานครับผมยี่สิบสี่ปีครับผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเข้าปียี่สิบห้าแล้วครับผม ไม่รู้เขาจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับผม หลอกเขาเยอะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของเซอร์ไพรส์กันที่ห้องครับผม หลังจากที่เราได้ iPhone มาแล้วครับผม iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ เราก็จะมาห่อนะครับ เราจะมาเริ่มห่อนะครับ ห่อแล้วก็จะมาให้สาวนุ้ยนะครับ นี่ครับ กระดาษเราก็เตรียมมาหมดแล้วนะครับ จะมาเริ่มห่อกันเลยครับผม นี่ครับผมกระดาษครับ เสร็จแล้วครับ เราห่อของขวัญเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปให้สาวนุ้ยกันนะครับ ลองดูว่าสาวนุ้ยเขาจะว่ายังไงครับผม นี่ครับห่อเรียบร้อยแล้วผม เรียบร้อย ไปครับ เรามาแล้ว ไปเซอร์ไพรส์สาวนุ้ยกัน นี่ละ
อยู่ไหน
นี่ละ
อยู่ไหน
นี่นี่เด้
อีหยังอะ
นี่มาให้
อีหยังมาให้ ป้าลงทุน
เอล
ผู้ใด อันนี้ให้เนี่ย ผู้ใดห่อให้ <laughs> เอา
แกะตี
เมื่อกี้ยังตอนนี้สิไปอันนี้อยู่อ่ะ
เอาแกะก่อน
อุ้ยแว่นตาอยู่ใส่บ่เห็น
ไปเอาดิ
ที่นอนกับว่างาม มาถ่ายฉันเลย บ่ได้ใส่แว่นตาบ่เห็นดอก
ครับ
เดี๋ยวตี
พี่บาครับ อยู่กันสองคนครับยี่สิบห้าปีละ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีละ
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ปี อีกบ่กี่มื้อยี่สิบสี่ปีแล้ว อิหยังเนี่ย คือตีดีแท้
โอ้ยฟ้าพับเนาะ
ตัดเลยเด้อ
อืม โอ้เขาหออย่างดี ตัดของเขาสเละเลย
เดี๋ยวก็หน้าบูดหน้าไหม้
ทำเรื่องนี้เลย
อะไร
เอาไปทางนี้ดิ
เรื่องนี้ฉันรู้เห็น
อ้าวเรื่องนี้เรารู้กันสองคน
และเป็นใจ แต่ฉันจะไม่พูด
สายอยู่ตั้งนานไม่ปิดแมส
เรื่องนี้ฉันรู้เห็นฉันเป็นใจแต่ฉันจะไม่พูด
อุ้ยฉีได้ปะเนี่ย
ใจใจดู
เปล่าคุยกับพ่อ คืออะไรอ่ะอ้วน
บูฮูคือกัน
พ่อแก
ฮะ
รู้เรื่องนี้ฉันรู้เห็นว่าเป็นใจแต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ฉันรู้เห็นเป็นใจ
ฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
เฮ้ยกองคืองามแท
อะไรนะ
้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรฮ่าฮ่าเซอร์ไพรส์ครับยี่สิบห้าปียี่สิบสี่ปี
ฉันรู้เฉยๆว่า
ยี่สิบสี่ปีแล้ว
มันจะมีของขวัญให้ แต่ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรแค่นั้นแหละ
แตนแต่แตน
คืออะไรอ่ะ
ห่อ ห่อหนังสือพิมพ์ด้วยห่อหนังสือพิมพ์อ่ะ อะไรเนี่ย
นะครับ
ทองหรือเปล่าอ้วน ทองเวทอง
ทองเขาไม่ซื้อให้แล้วทองอ่ะ
ทอง ทองดีขนาดนี้มันต้องทองแน่นอน <laughs> ที่ชาร์จแบตครับ
ที่ชาร์จแบต
ชิ้นแรกที่ชาร์จแบต
ที่ชาร์จแบต อันนี้สาย
มีสายด้วยมีสายด้วย
มันจะทำเป็นกล้องก็บอกแล้วว่าเป็นโทรศัพท์ เขาเป็นบ้าหรือเปล่า
ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ โอ้ยน่าโอ้โห
เนี่ย
เซอร์ไพรส์มากเลยห่อกระดาษหนังสือพิมพ์
ของ เอา แป้งพับมันก็ธรรมดามันก็ต้องห่อหนังสือพิมพ์
สภาพแป้งครับ
ยังก็ห่อปลาเค็ม
ไอโฟนแน่เลย
มันอาจจะเป็นปลาเค็มก็ได้แตนแหมอาจจะเป็นปลาเค็มก็ได้ครับผม พี่น้องเอ้ย
ปลาทูเค็ม
ส่วนสั้นที่สองครับแกะไปครับแกะสั้นที่สองครับ แต่เต้นปลาหมึกตากแห้ง
อะไรเนี่ย
โทรศัพท์ โทรศัพท์
โชว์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 ก่อนโอ้ยโชว์
อะไรก็ไม่รู้ หนักหนักมันหนักอ่ะ
เออรีบๆเก็บเถอะ มันหนักมาก
หนัก
ทำทำเป็นไม่รู้เรื่องเป็นไม่รู้เรื่อง
เย้มันด้วย
แกะมาได้มาได้ละเดี๋ยวตอนนี้
พี่โบน
ห่อซะ
เสียเชื่อเลยนะ อีอ้วนใช้ไอโฟน ไม่สิบสองก็สิบเอ็ดได้เหลือสิบสองสิบสองอ่ะ
คงไม่ได้ใช้แล้ว
ให้ดูแกะดิ
ไปเก็บกระดาษอะไรมาห่อเนี่ย
เออกรรไกรมีไว้ทำไมเนี่ย ฉีกก็ได้ โอ้ ยดูครับ งับงับงับ
สอง สิบสาม
มันอาจจะมีแค่กล่อง
สิบสอง โบด้วย
ไม่ใช่ปูธรรมดาด้วย เปิดดูที่ใช่หรือเปล่า
ไอโฟน
จริงของเท่เลยอะ
ใช้เป็นเหรอเนี่ย
เท่ ไปแล้วไปซื้อของกินแล้ว
อุ้ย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  โห
วัน ใหญ่เท่าหน้าครับผม ไอโฟน สิบสาม Pro Max
อุ้ย
จะใช้เป็นไหมเนี่ย
ใส่เป็นมั้นี่
สาวนุ้ยจะใช้เป็นไหมครับเนี่ยนี่เลยครับผมยี่สิบสี่ปี ยี่สิบสี่ปีนะครับผมของขวัญชิ้น
อุ้ย
ให้สาวนุ้ยครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่เป็นมะเนี่ย
เทียบกันหนาดิ ใหญ่เท่าหน้าครับ